อ่ะสวัสดีหมู่คู่ทุกคนแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่องของเบโนหนึ่งคือเก่าทุกคน เอาถือว่าจะมาจับตัวละคร aldus ลงมาลีในทุกคนเบิ่งคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เอ่อถือว่าโดนแฮงแหละบ่ได้ลงคลิป aldus ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่าสิลินเกิดหรืออ่าสิลินแพ้สิลินยับเนาะทุกคนเนาะก็มารอติดตามกันทุกคนเนาะว่าสิลินเป็นปลาทุกคนว่าจะเอามาฟาร์ม แต่ว่าอ่าแฟนนี่บ่ให้เฮาฟาร์มเนาะทุกคนเนาะก็ มาลินเป็นไปเล่นเอาทุกคนโอ้โหบอกเลยว่านักสู้มาสามตัวเลยทุกคนโอ้ยค่อนข้างว่าจะลำบากทุกคนเนาะ โอ้โหแฟนนี่เอาเอาทุย อ่าอีหยัง เฟญ่าเนาะทุกคนเนาะเฟญ่านี่ซีซั่นหน้ามันก็จะ อ่า nerf ขึ้นเนาะทุกคนเนาะถือว่ามันจะตีแรงกว่าเก่าทุกคน อ่ารอรออ่าคนที่ว่ามักลินเฟญ่ารออ่าซีซั่นหน้าเด้อ บอกเลยว่าแฮงสมใจแน่นอนสำหรับเฟญ่า อ่าที่จริงซีซั่นนี้มันก็แห้งอยู่แล้วได้ทุกคน เฮ้ย โอ้โหทุกคนเดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนทุกคนนะยานทุกคนบ่ได้ยินทุกคน อ่ายานทุกคนบ่ได้ยินเฮาป่าทุกคนเอา มายืนเล่นกับตัวนี้อีกเอาเข้ามา เอาเอาเอาสองบาทไปเอาเอาสองบาทไปเอ้ย ครึ่งไปดิเอ้ย เอ้ยมันก็เกือบแตกโอ้โหแฟนนี่เก็บไปได้บ่ เรียบร้อยทุกคน โอเคสุดท้ายแล้วแฟนนี่ก็บ่รอดทุกคนโอ้ย มาเอาบัฟเข้าไปเออมาเอาคลิปเข้าไปเซย ชิบหายสัตว์เอ้ย เออให้ฟาร์มแล้วยังมาตัดอาคลิปอีกโคตรแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาตัวข้างกลางนี่ก่อน เฮ้ยมักมันแน่นี่แหละเดี๋ยวจะมาตัดแม่งตัดบัฟมันแม่งเลย โอ้โหทุกคนเดี๋ยวมาอ่าเปลี่ยนเครื่องก่อนทุกคน เอามาออกเครื่องตัวนี้เอ้ยเอ้ย เอ้ยเรียบร้อยอีเหี้ยนี่มันได้ไปโอ้ เกินมัวแต่ออกเครื่องมาหน้าก็เมิด ชิบหายแหละไอ้สัตว์ เอามาหน้าก็เมิดเอา คักเอาดึงมา บ่ให้บ่ให้ดอกว่ะเออ โอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยวนี้มาออกเพิ่มมาหน้าก่อนเอา เกมนี้ว่าสิจัดโหดๆน่าจะบ่โหดดอกทุกคน <laughs> มาหน้าเมิดลืมบ่ได้ออกเพิ่มมาหน้าแต่แหละทุกคน เอาเดี๋ยวมาตีตีแม่งเลยเอ้ยลูกกาลูกกาสแต็กกูไอสัตว์โอ้แม่ง สัตว์เอ้ย อันนี้มันสแต็กข่อยนะนี่นะไม่แย่งเอาเฉยโอ้ เดี๋ยวแฟนนี่แฟนนี่เจอกูแท้ เจอกูแท้แฟนนี่เอา เอา เอาถูกบาทหนึ่งนี่ ฮิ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  <laughs> เอามันสิว่าได้เอา เอา เอาเดี๋ยวก็ปั่นล่อเลยนี่เอาไปบาทหนึ่งเฮ้ยพอแล้วสำนี้ เดี๋ยวมันสิด่าทุกคนเออปั่นมันสนิทก็พอแหละอืม เอ้ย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 โคตรเจ็บเอ้ย สัตว์เอ้ย โคตรเจ็บเลยหมอนี่ยิงว่ะ ทุกคน เอ้ย โอ้โห สแต็กอย่างเดียวเลย ตอนนี้ต้องการแค่สแต็กอย่างเดียวเลยนี่ตัวนี้นี่ อ่าซีซั่นหน้าตัวนี้ก็จะ nerf ขึ้นเลยทุกคนนะ nerf ขึ้นอ่ากับเพญา ตัวนี้ซื้อจะได้กับบ่ฮู้ทุกคน เอ้าจับเลยจัดมาเลย เอ้ย จัดมาเลยนี่ เอ้ย โอ้โห แม่งแห้งทุกคน แม่งแห้งเกินด็อกเตอร์ โอ้ย เฮ้ย ดึงไปแล้วจังหวะนี้ เอาทุบก็เอ้ย โง่เถอะว่าไลลาเนี่ย เอ้า ซีซั่นหน้าไลลาก็จะเป็นตัวละครที่ว่าอ่า ถูก nerf ขึ้นคือกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตัวละครที่ลืมจากวงการนี้ไปโดนทุกคน เขาจะอ่าปรับขึ้นมาให้น่าหลิ้นกว่าเก่าเนาะทุกคนเนาะ ก็รอติดตามซีซั่นหน้าเนาะทุกคนเนาะเขาจะปรับสกิลใหม่ของไลลาทุกคนว่าไลลามันสกิลมันจะเป็นอะไรเนาะทุกคนเนาะรอติดตามเบิ่ง อ่าซานักยิงเฮา รอลุ้นเบิ่งว่าไลลามันสิเป็นตัวละครที่น่าหลิ้นหรือสิเป็นคือซีซั่นนี้ ก็รอติดตามเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ โอ้โหแฟนนี้เฮาขาจักตัวแหละ แฟนนี้เฮาขาอ่าใส่ ขาสองตัวไปเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาตัวนี้ก่อนทุกคนเนาะตัวนี้มันจะเพิ่มมานาให้แล้วก็แล่นไวทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เอ้าจะออกมายังนี่ ออกมายังนี่ ออกมายังนี่เออออกมายังนี่เออ เอาไปดิเอากระปั่นไปกินดิเออด็อกเตอร์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบัฟแฟนนี่ปะ <laughs> เฮ็ดให้แฟนนี่หัวหอนบ่นี่ บ่ได้บ่ได้ทุกคนเดี๋ยวแฟนนี่สิด่าทุกคน <laughs> แฟนนี่มันสิด่าเราทุกคนเอ้ยถอยก่อน เดี๋ยวเรามาเอาสแต็กตัวนี้ดีกว่าทุกคน เราต้องการแค่สแต็กอย่างเดียวเลย ลีลาดัดนี่เพราะว่ามันแห้งย้อนสแต็กเนาะทุกคนเนาะถ้าลิ้นเฮาเฮาเก็บสแต็กบ่เป็นนี่มันสิบ่แห้งเลยทุกคนเออ โอ้โห ทางนั้นอ่า ตัวละคร มินซิตาเนาะทุกคนเนาะโคตรแห้งเลยอ่าถือว่าเก็บแต่ ไล่ล่าฝ่ายเฮาทุกคน <laughs> มันขาจักตัวเลยมินซิตาขาสามเลยทุกคนโอ้ เป็นตัวละครที่ว่าเลือดโคตรหนาเลยเลยทุกคน เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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 ตัวนี้ตัวนี้มันเจอก็มันจะเจอกับข่อยนี่มันจะเจอกับข่อยนี่ตัวนี้มันต้องเจอกับข่อยนี่นะเอ้ย หนึ่งตัวแล้วมา เอ้ยโอ้โหว้าไปเอ้ยเอ้ย เอ้ย อือหือดึงเขาในป้อมทุกคน ขนาดบ่ได้ปรับนี่ยังบ่ทันปรับนี่ทุกคนรอซีซั่นหน้าเนี่ยถ้าตัวนี้นี่ปรับขึ้นนี่บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่แบบโคตรแฮงเลย <laughs> หรือว่ามันปรับแล้วก็บ่ฮู้เนาะทุกคนแต่ว่าตามที่มันแจ้งมา มาเนาะทุกคนเนาะก็คืออ่าซีซั่นหน้าอ่ามันจะ nerf ขึ้นอ่า เพญาไลลาแล้วก็มีอีกหลายตัวละครเนาะทุกคนเนาะเฮาบ่เจอทุกคนแล้วก็มีมินซิตานำก็รอติดตามเบิ่งซีซั่นหน้ามันสิเป็นแนวใดทุกคนเป็นตัวละครที่ว่าสิน่าหลิ้นกว่าเก่าบ่หรือแนวใดทุกคนก็รอติดตามเนาะทุกคนเนาะว่า มันสิเป็นแนวใดทุกคนสำหรับไลลาเขาจะเปลี่ยนสกิลใหม่เนาะทุกคนเนาะเออ เพราะว่าสกิลเก่านี่มันบ่มีสกิลหนีแล้วก็ค่อนข้างที่ว่าอืมเป็นตัวละครที่ว่ายืนโง่ๆนะ <laughs> ก็รอติดตามเบิ่งว่าเขาสิเพิ่มสกิลมาได้ใดเนาะทุกคนเนาะสำหรับไลลา เอ้ย เอ้ยเฟนนี่เอ้ย จังหวะนี้จังหวะนี้ลาดไปได้บ่ เอาเรียบร้อย <laughs> โอ้โหอลูกาดไปเอาบัฟเฮาอีกเออไปเอาคลิปเฮาอีกแล้วอุ้ยด็อกเตอร์ตอนนี้สกอร์พายของกาบเอาไป อ่าสิบหกคิวแล้วนะทุกคนเนาะโอ้โห ไปสิบหกคิวแล้วเฮ้ย จังหวะนี้ จังหวะนี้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 บ่กล้าเข้าดอกทุกคน จุลงแม่ง เอ้ยมันออกมาออกมาจุลงออกมาเอ้ย ออกมาจุลงเอ้ยหนีหนีจังหวะนี้หนีเออ เกือบบ่รอดทุกคน โอ้ที่โตแม่งแห้งเกินด็อกเตอร์ โอ้โห เกือบตายนักเวทมันแล้วทุกคนเฮ้ยจังหวะนี้เฟนนี่เอ้ย หรือว่าเฟนนี่ทุกคนเฟญ่าทุกคนโอ้โห อ่า อันนี้คิมมี่โคตรแห้งเลยทุกคนตัวละครตัวนี้ แบบมันยิงรัวๆเลย เฮ้ย เฟนนี่จะเข้าไปเก็บได้บ่โอ้โหตายให้ทุกคน แม่งแห้งเกินด็อกเตอร์ เดี๋ยวเราจะเอามันซองมัดนี่มา มา ต้องมาแล้วที่ไปต้องมาแล้วที่ไปมา เรียบร้อยนี่นะเอาสองมัดนี่นะ โอ้โหโคตรแห้งทุกคน แม่งแห้งเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วถอยถอยถอยมิชิตาเฮ้ย มิชิตาเดี๋ยวมันสิดึงมาให้บ่ได้บ่ได้ทุกคนถอยก่อนเฮ้ยนำติดติดเลยบ่นี่เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหทุกคนยังดึงถืออีก แม่งเอ้ยเออสติ๊กเกอร์โซ่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวดิเจอกัน โอ้มิชิตามันออกยังวะ ขนาดบ่ได้ออกก็ทุกคนเลือดมันโคตรหนาเลยทุกคนมิชิตานี่ แบบอื้อหือแบบเลือดซ้ำออกกอเลยถ้าออกกอมันตื่นนี่ คือสิแบบหนาหนาหนาแห้งเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนมาเบิ่งมิชิตานี่ทุกคนเนาะแบบเกาะเรา โคตรหนาเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยสู้บ่เนี่ย มาสู้ต้องเจอเฮานี่นะ เอา มาเจอกันแน่ เจอกันแน่เจอกันแน่เออเอ้ยจังหวะนี้ วันคิมมี่คิมมี่ คิมมี่ คิมมี่มาอีกมัดเดียวเรียบร้อยอื้อหือสองมัด สองมัดหลวงนะด็อกเตอร์เอ้ยจุลงมามาอีกมัดเดียวนี่จุลงจุลงมัดเดียวเรียบร้อยอื้อหือเก็บสามเลยทุกคน แม่งเกินไปบ่นี่ด็อกเตอร์เอ้ยถอยก่อนถอยก่อนทุกคน <laughs> โอ้เก็บสามไปแบบงงๆเลยทุกคนเนาะ เอ้ยตอนนี้ stack ของเขาก็สองร้อยไปแล้วทุกคน เฮ้ยเอาเฟนนี่สิเก็บอ่าตัวนี้ได้บ่เก็บไปได้บ่เก็บไปได้บ่โอ้โหวาบออกไปได้ทุกคนเอาเฮาแล่นติดกำแพงเฉย <laughs> เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวสิจัดให้ตัวละมัดนี่ทุกคนขอเก็บ stack กันก่อนทุกคน อ่าเวทมันนี่มัดเดียวแล้วแล้วแหละตอนนี้นี่เออ เอาขอ stack ให้มันได้สามร้อยก่อนทุกคน มา เฮ้ย โอ้โหมิชิตาโคตรแห้งทุกคน ปอเดี๋ยวถ้าบ่ออกตัดเลือดบ่ไหวมันอยู่แล้วไม่ใช่ตามตีเลือดแบบขึ้นเลยทุกคนแบบบ่ลงเลยเฮ้ยเฮ้ยจะลงจะลงมาวาร์ปใส่เฉยเลยโอ้โหเอาอีกเจ้า <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันอีกมาเจอกันอีกเออที่เก่าที่เดิมมาจังหวะนี้จังหวะนี้เรียบร้อยเอ้ยโอ้โหสายลาดว่ะ <laughs> ตัวเลือดหน่อยนี่บ่ได้ทุกคนต้องเจอ <laughs> ต้องเจอaldus โอ้โหทีมเฮามีแต่เฮาแบกคนเดียวเลยขนาดบ่ได้ฟาร์มนี่ทุกคนก็ฟาร์มนี่สิโหดส่ำใดทุกคนคิดเบิ่ง <laughs> เฮ้ยยังมาโม้อยู่วะ เอาตอนนี้สแต็กเข้ากะสองร้อยไปเนาะทุกคนเนาะถ้าสามร้อยนี่มัดเดียวแน่นอนทุกคนไปเตะบ้านมือเว้นนี่ก็โอ้โห เอฟ ซี หลายคนก็จื้อเฮาเนาะทุกคนเนาะเอ้มาขอถ่ายรูปถ่ายหยังอืม <laughs> ไปเตะอยู่มอซอน้ำป้าทุกคนเมืองซานไซแพ้ทุกคนแพ้โรงเรียนน้ำป้าแบบอื้อหือหาหนึ่งเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ไปเจอกับเศรษฐานะทุกคนรอติดตามเบิ่งว่าเจอเศรษฐาสิเป็นจังไดทุกคนรอติดตามเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเออใครที่ว่าอยู่ใกล้เฮือนเคียงก็ไปรับชมรับเชียร์ได้เฮ้ยโอ้โหหาหนึ่งก็ไปบวกโอ้เกินไปว่าหาหนึ่งก็บวกเอ้าเฮ้ยเล่นนี่เล่นนี่เออโอ้โหมันไปเล่นกลางแบบหาตัวเลยเดี๋ยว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 มันจะเอาเฮาจะมาเอาป้อมนี่มันลงอ่ะเดี๋ยวมาจัดป้อมนี่แม่งเลยเอ้ยเอาน่าจะเอาลงได้อยู่ว่ะมามามาน่าจะเอาลงได้อยู่เฮ้ยคิมมี่คิมมี่คิมมี่อือหือมันเข้าป้อมก่อนทุกคนเข้าป้อมก่อนถ้าได้ทุบนี่สองมัดเลยคิมมี่นี่ทุกคนการันตีกับปั่นaldus ได้เลย <laughs> อย่าลืมกดติดตามด้วยทุกคนไปที่เขามาเบิ่งแล้วนะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อ่าสิจัดให้เต็มที่นะทุกคนเนาะเฮ้ยจิลงโอ้โหมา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 อีกมาเดี๋ยวมาเรียบร้อยสองมัดเอ้ยเจอบอสู้เจอบอมามัดเดียวโอ้โหเรียบร้อยทุกคนมัดเดียวเลยโอ้ยแม่งเกินด็อกเตอร์เอ้ยมันสิมีตัวมานี่บอเฮ้ยมีบอคิมมี่มานี่บอโอ้โหมีตัวมาแล้วคิดว่าคิมมี่สิมาทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาตีนี่แม่งเลยโอ้โหมัดเดียวทุกคนแม่งเกิน <laughs> แม่งโหดเกินนะนะด็อกเตอร์เอ้ยตัวแท้บ่ <laughs> คิดเบิ่งว่าตัวแท้หรือตัวปลอมนี่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตัดเลือดออกก่อนสิไปเจอกับมิซิตะทุกคนตอนนี้บ่ทันพร้อมทุกคนไปเจอกับบ่ไหวมันอยู่แล้วมันดูดเลือดแห้งเนาะทุกคนเนาะมิซิตะเอ้ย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 โอ้โหไก่โอ้โหอลูกายังว่าว่าไก่อีกไสอลูกามันขาจากตัวขาหนึ่งตัวตายแปดเอ้ยด่าตัวเองก็เป็นอลูกา เอ้ยมา มา มา มาเดียว โอ้โหแส่แข็งโอ้ย เสียหัวให้มันแล้วทุกคน ลืมเบิ่งเครื่องทุกคนคิดว่านี่มันสิออกท้าย game แต่แท้มันออกต้น game เฉยเลย โอ้มันออกแส่แข็งเพื่อมาขาดัดโดยเฉพาะเลยเลยนี่ ป๊าดที่โตทุกคน <laughs> แบกคนเดียวบ่ไหวทุกคน game นี้ถือว่าเฮาเก็บไปสิบทุกคนสำหรับทีมเฮาโอ้แม่ง <laughs> ไลลาเฮาบ่ได้จักคิวเลยเออเพญาก็แจกสิบคิวอาลูกาดแจกเก้าคิวอ่าขาแต่หนึ่งเองฟาร์มเฮาก็ก็โคตรกากเลยฟาร์มเฮา บ่ให้เฮาฟาร์มอีกโอ้คันเฮาฟาร์มนี่เกิดไวกว่านี้ทุกคนเอาแฟนนี่ออกไปจะได้จังหวะนี้เก็บได้บ่โอ้โหโดนเตะออกไปก็มีแต่บาทเดียวเลยโอ้โหเพญาเก็บไปได้บ่ เอ้ยคิมมี่คิมมี่จังหวะนี้คิมมี่มัดเดียวที่บ่เอ้ย จังหวะนี้ต้องมัดเดียวแล้วไป คิมมี่มัดเดียวแล้วโอ้โห อือหือด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอ้ย โอ้โหทุกคน อืมวาร์ปใส่เอ้ยแม่งมันออกแต่แซ่แข็งทุกคนโอ้ยลืมเบิ่งเครื่องอีกแล้วทุกคนมาเบิ่งแต่อ่าว่าเบิ่งเครื่องกับมาเบิ่งแต่ยูโรล่า <laughs> โอ้โห ได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเฮ้ยใจเย็นใจเย็น อ่า game บ่ทันจบอย่าฝ่าเอ้ยอย่าฝ่าจบเอ้ยหวังว่าสิบ่ทันจบอยู่อ่ะ เอ้ยเพิ่นนี่ <laughs> เพิ่นนี่โอนแม่งโหดเอาเจอก็จะลงกับบ่ไหวแล้วจะลงดึงเนาะเออโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยรอดบ่นี่เฮ้ยเรียบร้อยตายเล่นล่าเสยโอ้ <laughs> เอ้ยโอ้โหทุกคนเกียร์เสียดายเมื่อกี้ทุกคน ออกไปโดนแซแข็งมิชิตาเก็บเฮาไปป้า บ่ไหวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเลือดออกมิชิจามิชิตาได้เจอเนี่ยเออ ตอนนี้นี่ถ้าตัดเลือดอยู่ทุกคน เอา สู้บ่นี่มา มามาเจอกันแน่สู้ เจอกันแน่สู้เจอกันแน่สู้เอา เจอกันแน่นี่มาเออสองมัดแตกไปดิ แตกไปดิด็อกเตอร์แตกไปดิเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดักคิมมี่นะทุกคนนะเดี๋ยวจะหาทางดักคิมมี่คิมมี่นี่สองมัดนะ อาดัดตัวแถบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าปลอมมา <laughs> ปลอมปลอมเออ โอ้โห หาสู้ว่าปลอมเอ้ย เนื้อเทปเลยหรือบ่นี่ เกิน เกินไป มีตัวมาทางนี้บ่ นี่ดักดูลาทุกคนดูลาน่าจะบ่มาทุกคนมันไปกับมิชิตะ นะทุกคน แบบอืมมันอยู่กันแบบนั้นเลย มันมีแซ่แข็งนะทุกคนนี่เฮาบ่กล้าเข้าไปนี่ เข้าไปนี่ก็คือแตกเลยแหละเออ เพราะมันมีแซ่แข็ง เอ้ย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  เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหสู้วาบใส่เฉยไปขากับลูกกาด <laughs> อลูกกาดแม่งกากทุกคนโอ้ เกิน เซ็กเซ็กเซ็กเออเซ็กอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดักคิมมี่ทุกคน เอ้ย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 มาเจอดุล่าบ่ได้บ่ได้ถอยตื่นตื่นทุกคนเอ้ย มินชิตามาแหละมินชิตามาแหละจังหวะนี้เรียบร้อยเอ้ยเก็บไปหนึ่งตัวโอ้โห บ่ได้เห็นหยังเลยโยนดุล่าอ่า เฮ้ยยังมาเขียนแนวใดวะนี่ งงนำมันคือกันนี่ โอ้เกิน <laughs> โยโนลาสตันเมื่อกี้นี่คิมมี่เขามาบวกซาดเข้าไปมันได้เรียบร้อยเลย โอ้ยเกาะตัวนี้บ่ต้องใส่มันแหละเออ เดี๋ยวมาเอาเกาะกันเวทใส่เนาะทุกคนเนาะเวทมันแห้งเกินนี่ เอ้ย เดี๋ยวมาเอาเกาะเครื่องเวทเออทุยออกเกาะกันเครื่องเวทเนาะทุกคนเนาะเวทมันแห้งไร มันจัดเบิ่งเออ <laughs> ปอที่โต มิสตากำลังสิออกเกาะนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาออกการเวทพอให้อ่าเฮาหนาๆกว่านี้แน่เนาะทุกคนเนาะพอกันบ่ให้เฮาตายไวนะเฮ้ยเพญาเพญาสิเอาหลอดบ่นี่เอ้า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวคิมมี่ได้เจอกันแท้เออ คิมมี่มาเจอกันนี่มา เอ้ยเอ้ย เอ้ยสู้ป่ะนี่สู้ป่ะนี่สู้ป่ะนี่เอ้ยเอ้ยโอ้โห โดนเดี๋ยวทุกคนคิมมี่แม่งแห้งเกินด็อกเตอร์ คิมมี่แห้งเกินเกินไปนี่เขาตีหลอดนี่ไปซอยคะแนน เอ้ยมาซอยในตีแหละอู้ แฟนนี่แม่งเหี้ยเข้ามานี่ก็คือเก็บไปหมดนี่นะซ้ำนี่เนี่ย <laughs> เกินไป แล้วเลยแหละทุกคน game นี้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมเดี๋ยวมาออกเกาะดีกว่าทุกคนตัดเลือดบ่ออกไปดอกเออ เดี๋ยวออกกันเวทนะเวทแบบ เอาไปสองเลยเอาแบบจุกๆเลยซะเอา game นี้เบิ่งท่าทีมันน่าจะแพ้อยู่แล้วทุกคนบ่ไหวนะทุกคนเนาะ แบกคนเดียวทุกคน <laughs> โอ้ยต้องมาลงคลิปแพ้อีกแล้วทุกคน <laughs> จะได้ก็อย่าลืมกดติดตามนะทุกคนเนาะรอ อี พี หน้าทุกคนสำหรับ อี พี นี้ เอาแพ้ไปก่อนทุกคน เอ้ยเอ้ย จะได้ยูโดล่า ยูโดล่าจังหวะนี้จังได้นี่จังหวะนี้จะได้นี่เรียบร้อยเอ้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 ยมิชิตะเอ้ยลองลืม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 ว่ามิชิตะเอ้ยเอ้ยเก็บมันแดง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยลองรอดรอดรอดอย่าอย่าตายอย่าตายเอ้ยหลอดเฉยมันมีไฟเมื่อกี้นี่เอ้ยหลอดเฉยเอ้ยจุลงจุลงจุลง จุลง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 เข้ามายังนี่เข้ามายังนี่ เข้ามายังนี่เออเรียบร้อยเอ้ย โอ้โหทุกคนคิดว่าสิจบแล้วนี่ยังบ่ทันจบเสย มาหลอดเฮาคอซะ หลอดนี่มาคอซะเอ้ยอย่าตีป้อมข่อยแม่ อย่าตีป้อมข่อยแม่เออ เอา ทุบอย่างมันเลยแหละทีนี้เออ โอ้โหเมื่อกี้นี่คิดว่าสิจบแล้วทุกคนจุลงแม่งหิวไล่ล่าทุกคนแล่นเข้ามาหากระปั่น <laughs> อ่าทุบทำอีบ่ถือแต่ว่าไล่ล่าเฮาก็บ่รอดทุกคน โดนอ่าถือว่าจุลงเก็บไปได้จนได้ทุกคนแต่ว่าก็บ่ได้ตายฟรีไล่ล่าเฮาถือว่าเฮาก็มาเก็บได้ทัน อ่าเราออกจากป้อมบ่ทันถือว่าตายไปทุกคนเอ้า มีสิตาอีกมา อยากเจออยู่นี่นะเอา มา มาอีกมาเดียวนี่อีกมาเดียวนี่ อีกมาเดียวนี่มา อื้อหือเรียบร้อยทุกคนยูโดล่าทุกคนโอ้โหสกิลอันติไปมีแต่เรียบร้อยเลย <laughs> บ่รอดทุกคนนะเดี๋ยวมาเบิ่งทางแฟนนี่เฮาโอ้โหแฟนนี่ก็ถือว่าเราก็ใส่สกิลการโอนเสือกของเรานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ทุกคนแต่ว่า ลินค่อนข้างที่ว่าบ่ เข้า game มาได้ support ทีมบ่ค่อยไหวเนาะทุกคนเนาะ เออแต่ว่าเราสโกเอ่อถือว่าโซ่สกิลของเรานี่ก็ได้เรื่องอยู่เราบ่ออกกอกันเวทเองแถมภายของขามีจุลงอีกโอนเข้าไปจุลงดึงออกมาเวทอาสตันก็มีแต่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยโอ้โหใส่สกิลมั่วๆเลย <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งทางอลูกาดเฮาทุกคนเนาะ ใช้อลูกาดเฮาเอ้ยอลูกาดเฮาโดนเอ้ยเก็บไปได้บ่เก็บไปได้บ่เปิดตีออกมาจังหวะนี้ออกแซ่แข็งบ่นี่เอ้ยโอ้โหซื้อกอกันเวทออกมาอีก เฮ้ยโอ้แม่ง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 ไวทุกคนเอ้าโอ้โห เกินไป ด็อกเตอร์เกินไปเอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนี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 โอ้โหหนีบ่รอดทุกคนว่าสิใส่อ่าฟิกเกอร์ออกทุกคนบ่รอดเอ้าถือว่าให้เราจบไปเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะถือว่าสำหรับคลิปนี้ก็แพ้ตามเคยทุกคนลงคลิปแพ้ตามเคยโอ้ยถือว่ามาอ่าโหดคนเดียวทุกคน <laughs> เอาทุกคนเนาะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ทุกคนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบนหนึ่งเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนพอกันในคลิปหน้าแล้วทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลากันไปก่อนทุกคนอืม <laughs> ได้ เอ็ม วี พี ไปเนาะทุกคนเนาะอ่า เอ็ม วี พี ขี้แพ้ <laughs> โอ้ย